สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นๆนะครับพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยครับผมหลังจากเข้าไร่เข้าสวนมานะครับ <coughs> ผมก็มาทำกับข้าวกินนะครับวันนี้วันนี้เรามาดูซิว่าเมนูของเรามีอะไรครับ ปิ้งปิ้งย่างๆนะครับผมแล้วก็ตำๆครับเหมือนเดิมครับผม หลังจากเข้าไร่เข้าสวนไปใส่ปุ๋ยมาครับผม ไปใส่ปุ๋ยพุทรามาวันนี้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำต่อภารกิจเหมือนเดิม ความสนุกอยู่ที่สวนครับ ต้องเข้าทุกวันครับ วันละสองรอบ เช้ากับเย็น เช้ากับบ่ายครับไม่ใช่เย็นเอ้า เจ้าอ้วนหมาที่บ้านครับ หมาที่บ้านเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านสามตัวครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งตัวครับรถเหยียบ เอ้ยมันเลียอะไรเนี่ย เอ้ยไอ้นี่นี่ ลายกาด ชอบเลียนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรา ไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับ วันนี้เมนูอะไร เดี๋ยวไปกันเลยครับผม โอเคครับผม คืนนี้เมนูของผมก็คือนะครับผมหลังจากเข้าไร่เข้าสวนมานี่ครับ แตงแตงครับวันนี้ตำแตงนะครับตำแตงลูกนึงแล้วก็ย่างปลาดุกตัวหนึ่งฮะวันนี้ เครื่องหมักเราก็จะมีรสดีนะครับซอสแม็กกี้ฝาเขียว เดี๋ยวหมักปลาดุกแล้วก็ย่างนะครับผม เมนูตำแตงย่างปลาดุกครับวันนี้ยามดึกๆเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บพงเก็บผักมาด้วยครับ เก็บ น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับ ข้างๆบ้านแล้วก็จะมะเขือนิดหน่อยครับ ที่ปลูกไว้นะครับผม ครกเราก็ เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมไว้เรียบร้อยน้ำปลาลงน้ำปลาร้านะครับ ผมวันนี้เมนูยามค่ำคืนนะครับ หลังจากเข้าไร่เข้าสวนใส่ปุ๋ยมานะครับ ผม ก็จะมาทำกับข้าวกิน ยามดึกๆยามเย็นๆที่ไม่ดึกๆเย็นๆสักหน่อยครับ ประมาณ ทุ่มกว่าๆนะครับ วันนี้ออกจากสวนออกจากไร่มาก็ทุ่มกว่าแล้วครับเอ้ยเกือบทุ่มนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาย่างปลาดุกกันดีกว่าครับ โอเคครับปลาดุกผมก็ได้แล้วฮะเดี๋ยวจะทำการหมักปลาดุกสักหน่อยฮะ ไม่มากครับ ไม่มากไม่หมายซอสฝาเขียวหนึ่งนิดๆหน่อยๆนะครับผม หมักทิ้งไว้ หมักใส่ถุงเลย ซอสฝาเขียว ใส่เข้าไป นะครับ รสดี พริกสักหน่อย พริกสักหน่อย รสดีเพื่อความกลมกล่อม อพอ นะครับ มีรูปไลท์สักหน่อยนะครับหมักใส่ถุงไว้เลยฮะ นี่ ก็หั่นเรียบร้อยนะครับวันนี้ ย่างปลาดุกกับตำแตงครับ ยามดึกๆนะครับไฟผมก็ก่อไปแล้วนะครับจะหมักไว้ทิ้งไว้สักหน่อยครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปย่างนะครับผมโอเคครับโอเคครับผม เราไปย่างปลาดุกกันดีกว่านะครับผม ไฟก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับผม ไฟก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับวันนี้ย่างปลาดุกนะครับนี่ ตัวหนึ่งนะครับผม กินกับตำแตงซะหน่อยตำส้มซะหน่อยนะครับหมักเราก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วครับ ปลาดุกเราก็หมักไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ขออนุญาตย่างซะหน่อยครับผม ย่างปลาดุกซะหน่อย เอาด้านนี้ลงดีกว่าปั๊บปั๊บปั๊บอืม ปลาดุกย่างวันนี้ส่องไฟซะหน่อยนะครับนี่ โอเค โอเคครับผมขอย่างปลาดุกก่อนครับรอให้สุกเดี๋ยวเราก็จะไป ตำส้มตำแล้วก็จะไปกินกันครับผมวันนี้ เมนูหลังจากออกจากไร่ครับผมวันนี้ โอเคครับผมนี่ก็คือปลาดุกผมนะครับผมที่ย่างไว้กำลังจะได้ที่แล้วครับวันนี้ โอ้ไฟก็ร้อนเหลือเกินนะครับผม ย่างปลาดุกกินกับตำแตงนะครับวันนี้หลังจากเข้าไร่เข้าสวนโอเคครับผม ปลาดุกก็ย่างใกล้จะเสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปตำแตงกันดีกว่าครับ ตำแตงไปเก็บผักดีกว่านะครับไปกันเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาเก็บผักกันดีกว่าวันนี้นะครับผม ไปหาเก็บผักกันดีกว่านะครับว่ามีหรือเปล่า มะเขือเทศ นะครับ นี่ เต็มเลยครับมะเขือเทศ เต็มเลย ปลูกไว้ครับที่บ้าน นี่ฮะ ผมก็จะเอาอันนี้ อันเดียวซะพอ มาเอา ได้แค่นี้เหรอ แค่นี้ก็ได้ เอาอีก มะเขือเทศเริ่ม มะเขือเทศเนี่ยที่บ้าน ปลูกไว้ก็ได้กินนะ เริ่มแก่แล้วฮะเริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่ม ตายแล้ว <coughs> ใส่ถ้วยไปแค่นี้พอ เก็บผักเลยครับ เก็บผักไปกินกับส้มตำด้วยดีกว่า ผักกาด สักหน่อย อันนี้ อืม เห็นไหม อืม อืม โอเคพอ เดี๋ยวไปก็กินไม่หมด ได้แล้วสองอย่าง ผักกาดกับ เอ่อ ผักกาดกับ มะเขือเทศ นะครับผม เดินส่องหา เลย ดึกดึกดื่นดื่น ยามค่ำยามนั้นตรงนั้นก็มะเขือเทศนะครับนะแต่หญ้าเยอะไปหน่อยครับช่วงนี้ไม่ได้ถาก เข้าสวนอย่างเดียวเลย นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศก็เยอะนะครับ หาดูมะเขือสักลูกดิมะเขือที่ปลูกไว้เนี่ยหญ้าเพียบเลย ไม่ค่อยได้จัดการสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาวันว่างๆครับเดี๋ยวจะจัดการสักหน่อย อืม ดูมะเขือสิ <coughs> นี่มะเขือ ที่ปลูกไว้นะคะ หนึ่งลูกข้างบ้าน สองลูกพอ นี่ฮะ ผักที่เก็บมาก็ได้ประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เอาไปล้างซะหน่อยนะฮะ ล้างซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปทำส้มตำไอ้ตำแตงกันครับผมโอเคครับ โอเคครับวัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วครับนี่ ตำแตงครับแล้วก็ มะเขือ เอ่อ มะเขือเทศนะครับแตงสับแล้วนะครับมะนาว แล้วก็พริกก็ใส่ครกแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราไปตำกันเลยครับวันนี้เมนูตำแตงกับปลาดุกย่างนะครับผมยามเย็น โอเคครับขออนุญาตตำพริกก่อนครับผม ตำพริกก่อนวันนี้โอ้โหพริกกระเทียมดีพริกกระเทียม โขกสักหน่อย โขกใหญ่ๆฮะโอเคครับ เบื้องต้นก็ ใส่ ไปเลยนี่ฮะ นี่แตง มะเขือเทศ เทลงไป มือล้วนๆวันนี้ เมนูตำแตง มะนาวบีบใส่เข้าไป เปลือกไปด้วย น้ำปลา พอ น้ำปลาแล้ว น้ำปลาร้าสักหน่อยเขย่านิดนึง ใส่เข้าไป อีกนิดพอเดี๋ยวจะเค็มซะ เดี๋ยวจะเค็มซะ ชูรสทีนี้ ชูรสก็อยู่ในถุงก๊อบแก๊บ เนื่องจากว่าหก ใส่เข้าไปชูรสใส่เยอะอร่อยเยอะอีกสักหน่อยนะ พอ โอ้ล่วง มาครับ เมนูตำแตงครับวันนี้ ดูนี่ สีสันมะเขือเทศ บุบๆซะหน่อย เมนูยามเย็นครับสีสันออกแล้วครับนี่ อุ้ย โอเคครับผม ขอชิมสักหน่อยดิ ขอชิมสักหน่อยนะ อือหือ อือหือ โอเคครับผม แน่นอนละ เรียบร้อย อร่อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เช่นเคยนะครับผม หลังจากเข้าสวนเข้าไร่มานะครับผม แล้วก็มาทำกับข้าวกินยามเย็นนะครับผม กับข้าวยามเย็นของเราวันนี้รู้สึกคัน ปิ้งปลาดุกหนึ่งตัว นี่ปลาดุกหนึ่งตัว อืม แล้วก็ ตำแตงนะครับ รวมถึงผักนะครับ บางส่วนที่เก็บมา ข้างบ้านเนี่ยฮะโอเคครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผมวันนี้ รู้สึกหิวแล้ว อากาศเย็นๆอากาศไม่เย็นนะ มากินข้าวด้วยกัน ตำแตงก่อนเลย รสชาติเยี่ยม ผักข้างหน้า ลองชิมปลาดุกเลย โอเค ปลาดุกหมักเองฮะ อืม มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ สุดยอด พริกสักหน่อยไม่เผ็ด อือหือ กินเลย อืม ปลาดุก สุดยอด มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ แต่นี่ก็ปอกเปลือกนะครับทุกทีผมจะไม่ปอกเปลือก รู้สึกหิว อืม อืม ตำแตงก็สุดยอด ปิ้งปลาดุกก็อร่อยอร่อย ขออีกสักคำ ปลาดุกย่าง แคทฟิช อร่อย อืม โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องทวีลาภ THO ให้ให้ด้วยนะครับผม เกษตร คือชีวิตจิตใจนะครับผม โอเคครับ